พระองค์เอง พระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายจุลนิเทศ ว่าด้วยผู้จบเวท คำว่าทรงเป็นผู้จบเวท ทรงอบรมพระองค์แล้วอธิบายว่า พระผู้มีพระภาค ชื่อว่าทรงเป็นผู้จบเวทอย่างไร ญาณ ปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิมังสา วิปัสสนา สัมมาทิฏฐิในมรรคทั้งสี่ เรียกว่าเวท พระผู้มีพระภาคทรงถึงที่สุด ทรงบรรลุที่สุด ทรงถึงส่วนสุด ทรงบรรลุส่วนสุด ทรงถึงปลายสุด ทรงบรรลุปลายสุด ทรงถึงท้ายสุด ทรงบรรลุท้ายสุด ทรงถึงที่ปกป้อง ทรงบรรลุที่ปกป้อง ทรงถึงที่หลีกเร้นทรงบรรลุที่หลีกเร้น ทรงถึงที่พึ่งทรงบรรลุที่พึ่ง ทรงถึงที่ไม่มีภัย ทรงบรรลุที่ไม่มีภัย ทรงถึงที่ไม่จุติ ทรงบรรลุที่ไม่จุติ ทรงถึงที่ไม่ตายทรงบรรลุที่ไม่ตาย ทรงถึงที่ดับ ทรงบรรลุที่ดับแห่งชาติชราและมรณะ ด้วยเวทเหล่านั้น อีกในหนึ่ง พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงเป็นผู้จบเวท เพราะทรงถึงที่สุดแห่งเวททั้งหลาย ชื่อว่าทรงเป็นผู้จบเวทเพราะทรงถึงที่สุดด้วยเวททั้งหลาย ชื่อว่าทรงเป็นผู้จบเวท เพราะทรงเป็นผู้รู้แจ้งธรรมเจ็ดประการคือ 1. ทรงรู้แจ้งสักกายทิฏฐิ 2. ทรงรู้แจ้งวิจิกิจฉา 3. ทรงรู้แจ้งศีลพัตตปรามาส 4. ทรงรู้แจ้งราคะ 5. ทรงรู้แจ้งโทสะ 6. ทรงรู้แจ้งโมหะ 7. ทรงรู้แจ้งมานะ และพระองค์ทรงรู้แจ้งบาปอกุศลธรรม ซึ่งเป็นเหตุแห่งความเศร้าหมองก่อภพใหม่ มีความกระวนกระวาย มีทุกข์เป็นวิบาก เป็นที่ตั้งแห่งชาติและชรามรณะต่อไป สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สัพพิยะ บุคคล วิจัยเวททั้งหมด ของสมณพราหมณ์ที่มีอยู่ เป็นผู้ปราศจากราคะ ในเวทนาทั้งปวง ก้าวล่วงเวททั้งปวงแล้ว ชื่อว่าผู้จบเวท พระผู้มีพระภาค ชื่อว่าทรงเป็นผู้จบเวทอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงอบรมพระองค์แล้วเป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาคทรงอบรม พระวรกายแล้ว อบรมศีลอบรมจิต อบรมปัญญา อบรมสติปัฏฐาน อบรมสัมมัปปธาน อบรมอิทธิบาท อบรมอินทรีย์อบรมพละ อบรมโพชฌงค์อบรมมรรค ทรงละกิเลสได้แล้วทรงรู้แจ้งธรรมที่ไม่กำเริบแล้ว ทำนิโรธให้แจ้งได้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดรู้ทุกข์ได้แล้วละสมุทัยได้แล้ว เจริญมรรคได้แล้วทำนิโรธให้แจ้งได้แล้ว รู้ยิ่งธรรมที่ควรรู้แล้วกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ได้แล้ว ละธรรมที่ควรละได้แล้ว เจริญธรรมที่ควรเจริญได้แล้ว ทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้งได้แล้ว พระองค์ทรงมีธรรมไม่น้อย ใหญ่ ลึกซึ้งประมาณไม่ได้อย่างลงได้ยาก มีพระธรรมรัตนะมากเปรียบดังทะเลหลวงประกอบด้วยอุเบกขามีองค์หกคือ ว่าด้วยอุเบกขามีองค์หก พระผู้มีพระภาคทรงเห็นรูปทางพระเนตรแล้ว ไม่ดีพระทัย ไม่เสียพระทัย ทรงวางเฉย มีสติสัมปชัญญะอยู่ ทรงสดับเสียงทางพระโสตแล้ว ทรงดมกลิ่นทางพระนาสิกแล้ว ทรงลิ้มรสทางพระชิวหาแล้วทรงถูกต้องโผฏฐัพพะ ทางพระวรกายแล้ว ทรงรู้ธรรมารมณ์ทางพระทัยแล้วก็ไม่ดีพระทัยไม่เสียพระทัย ทรงวางเฉยมีสติสัมปชัญญะอยู่ พระผู้มีพระภาคทรงเห็นรูปทางพระเนตรแล้วก็ไม่ติดพระทัย ไม่ทรงยินดีรูป ที่น่าพอพระทัยไม่ทรงให้ เกิดความกำหนัดพระองค์มีพระวรกายตั้งมั่นมีพระทัยตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีภายใน หลุดพ้นดีแล้ว ทรงเห็นรูปนั้นที่ไม่น่าพอพระทัย ทางพระเนตรแล้วก็ไม่เสียพระทัย ไม่กริ้วไม่หดหู่ ไม่พยาบาท พระองค์มีพระวรกายตั้งมั่นมีพระทัยตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีภายใน ทรงหลุดพ้นดีแล้วสดับเสียงทางพระโสตแล้ว ทรงดมกลิ่นทางพระนาสิกแล้วทรง ริมรสทางพระชิวหาแล้ว ทรงถูกต้องโผฏฐัพพะทางพระวรกายแล้ว ทรงรู้ธรรมารมณ์ทางพระทัยแล้วก็ไม่ติดพระทัย ไม่ทรงยินดีธรรมที่น่าพอพระทัย ไม่ทรงให้เกิดความกำหนัด พระองค์มีพระวรกายตั้งมั่น มีพระทัยตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีภายใน ทรงหลุดพ้นดีแล้ว ทรงรู้ธรรมารมณ์นั้นที่ไม่น่าพอใจ ทางพระทัยแล้วก็ไม่เสียพระทัยไม่กริ้วไม่หดหู่ไม่พยาบาท พระองค์มีพระวรกายตั้งมั่น มีพระทัยตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีภายในหลุดพ้นดีแล้ว พระผู้มีพระภาค <coughs> ทรงเห็นรูปทางพระเนตรแล้ว ก็มีพระวรกายตั้งมั่นในรูป ที่ ชอบพระทัยและไม่ชอบพระทัยมีพระทัยตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีภายใน หลุดพ้นดีแล้ว สดับเสียงทางพระโสตแล้ว ทรงดมกลิ่นทางพระนาสิกแล้ว ทรงริมรสทางพระชิวหาแล้ว ทรงถูกต้องโผฏฐัพพะทางพระวรกายแล้ว ทรงรู้ธรรมารมณ์ทางพระทัยแล้ว ก็มีพระวรกายตั้งมั่นในธรรมารมณ์ที่ชอบพระทัยและไม่ชอบพระทัย มีพระทัยตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีภายใน หลุดพ้นดีแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงเห็นรูปทางพระเนตรแล้วก็ไม่ทรงกำหนัดในรูปที่ชวนกำหนัด ไม่ขัดเคืองในรูปที่ชวนให้ขัดเคือง ไม่หลงในรูปที่ชวนให้หลง ไม่โกรธในรูปที่ชวนให้โกรธ ไม่เศร้าหมองในรูปที่ชวนให้เศร้าหมอง ไม่มัวเมาในรูปที่ชวนให้มัวเมา สดับเสียงทางพระโสตแล้ว ทรงดมกลิ่นทางพระนาสิกแล้ว ทรงริมรส ทรงรู้ธรรมารมณ์ทางพระทัยแล้วก็ไม่ทรงกำหนัดในธรรมารมณ์ที่ชวนให้กำหนัด ไม่ทรงขัดเคืองในธรรมที่ชวนให้ขัดเคือง ไม่หลงในธรรมารมณ์ที่ชวนให้หลง ไม่ทรงมัวเมาในธรรมที่ชวนให้มัวเมา ไม่ทรงเศร้าหมองในธรรมารมณ์ที่ชวนให้เศร้าหมอง พระผู้มีพระภาค เมื่อทอดพระเนตรก็สักว่าทอดพระเนตร เมื่อสดับก็สักว่าสดับ เมื่อรับรู้กลิ่นรสโผฏฐัพพะ ก็สักว่ารับรู้ เมื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์ก็สักว่ารู้แจ้ง ไม่ทรงติดในรูปที่ทรงเห็น ไม่ทรงติดในเสียงที่ได้สดับ ไม่ทรงติดในกลิ่น ไม่ทรงติดในรส และไม่ทรงติดในสัมผัสที่รับรู้ ไม่ทรงติดในธรรมารมณ์ที่ทรงรู้แจ้ง ไม่มีตัณหา ไม่มีใจประทุษร้าย ตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัย ไม่พัวพันพ้นขาด ไม่เกี่ยวข้องในรูปที่ทรงเห็น มีพระทัยเป็นอิสระจากกิเลสอยู่ ไม่มีตัณหา ไม่มีใจประทุษร้าย ตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัย ทรงไม่ทรงพัวพัน พ้นขาด ไม่ทรงเกี่ยวข้องในเสียงที่ได้สดับ ในกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่รับรู้ ในธรรมารมณ์ที่ทรงรู้แจ้ง มีพระทัยเป็นอิสระจากกิเลสอยู่ พระผู้มีพระภาค มีพระเนตร ทรงเห็นรูปทางพระเนตร แต่พระผู้มีพระภาค ไม่ทรงมีความกำหนัดด้วยความพอพระทัย มีพระทัยหลุดพ้นดีแล้ว พระผู้มีพระภาค ก็มีพระโสต สดับเสียงทางพระโสต แต่ไม่ทรงมีความกำหนัดด้วยความพอพระทัย มีพระทัยหลุดพ้นดีแล้วพระผู้มีพระภาค ก็มีพระนาสิก ทรงดมกลิ่นทางพระนาสิก แต่ไม่ทรงมีความกำหนัดด้วยความพอพระทัย มีพระทัยหลุดพ้นดีแล้ว พระผู้มีพระภาคก็มีพระชิวหา ทรงริมรสทางพระชิวหา แต่ไม่ทรงมีความกำหนัดด้วย ความพอพระทัยมีพระทัยหลุดพ้นดีแล้ว พระผู้มีพระภาคก็มีพระวรกาย ทรงถูกต้องโผฏฐัพพะทางพระวรกาย แต่ไม่ทรงมีความกำหนัดด้วยความพอพระทัย มีพระทัยหลุดพ้นดีแล้ว พระผู้มีพระภาคก็มีพระทัย ทรงรู้ธรรมารมณ์ทางพระทัยแล้ว แต่ไม่ทรงมีความกำหนัดด้วยความพอพระทัย มีพระทัยหลุดพ้นดีแล้ว ตาชอบรูปยินดีในรูปชื่นชมในรูป พระผู้มีพระภาคทรงฝึก คุ้มครองรักษา สำรวมพระเนตรและทรงแสดงธรรมเพื่อสำรวมตานั้น หูชอบเสียงยินดีในเสียงชื่นชมในเสียง จมูกชอบกลิ่นยินดีในกลิ่น ลิ้นชอบรสยินดีในรสชื่นชมในรส พระผู้มีพระภาคทรงฝึกคุ้มครองรักษา สำรวมลิ้นและทรงแสดงธรรมเพื่อความสำรวมลิ้นนั้นกายชอบโผฏฐัพพะ ยินดีในโผฏฐัพพะชื่นชมในโผฏฐัพพะ ใจชอบธรรมารมณ์ ยินดีในธรรมารมณ์ชื่นชมในธรรมารมณ์ พระผู้มีพระภาคทรงฝึกคุ้มครองรักษาสำรวม และทรงแสดงธรรมเพื่อสำรวมใจนั้น สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า คนทั้งหลายนำสัตว์พาหนะที่ฝึกแล้วไปสู่ที่ประชุม พระราชาย่อมทรง ราชพาหนะที่ฝึกแล้ว ในหมู่มนุษย์คนที่ฝึกแล้ว ซึ่งอดกลั้นต่อคำล่วงเกินได้ประเสริฐสุด ม้าอัสดร ม้าอาชาไนย ม้าสินทบ ช้างใหญ่ ที่ได้รับการฝึกหัดแล้วประเสริฐ แต่คนที่ฝึกหัดแล้วประเสริฐกว่าสัตว์พาหนะเหล่านั้น เพราะใครก็ไปนิพพานอันเป็นทิศที่ไม่เคยไป ด้วยยานพาหนะเหล่านั้นไม่ได้ เหมือนบุคคลผู้ฝึกแล้วมีตนฝึกหัดแล้วอย่างดีไปถึงได้ พระอรหันต์ทั้งหลายหลุดพ้นจากภพใหม่แล้ว บรรลุถึงภูมิที่ฝึกแล้วย่อมไม่หวั่นไหว ในมานะทั้งหลาย ท่านเป็นผู้ชนะแล้วในโลก ผู้ใดอบรมอินทรีย์แล้วในโลกทั้งปวงทั้งภายในและภายนอก ผู้นั้นเป็นผู้อบรมแล้วฝึกดีแล้ว รู้ชัดทั้งโลกนี้และปรโลก รอคอยอยู่แต่เวลาเท่านั้น พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงอบรมพระองค์แล้วอย่างนี้ รวมความว่าข้าพระองค์ย่อมสำคัญพระองค์ว่า ทรงเป็นผู้จบเวททรงอบรมพระองค์แล้ว ว่าโดยทุกข์ คำว่ามาจากไหนหนอ ในคำว่าทุกข์เหล่านี้เกิดมาจากไหนหนอ เป็นคำถามด้วยความสงสัย เป็นคำถามด้วยความข้องใจ เป็นคำถามสองแง่ เป็นคำถามมีมุมหลาก มีมุมหลายหลากว่า อย่างนี้หรือหนอมิใช่หรือหนอ เป็นอะไรเล่าหนอ เป็นอย่างไรเล่าหนอ รวมความว่าจากไหนหนอ คำว่าทุกข์ได้แก่ชาติทุกข์ ชราทุกข์พยาธิทุกข์ มรณะทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสทุกข์ ทุกข์คือความเสียหาย ทุกข์เนื่องจากเกิดในนรกทุกข์เนื่องจากเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ทุกข์เนื่องจากเกิดในเปรตวิสัย ทุกข์เนื่องจากเกิดในโลก มนุษย์ ทุกข์เนื่องจากถือกำเนิดในครรภ์ทุกข์เนื่องจากการอยู่ในครรภ์ ทุกข์เนื่องจากการคลอดจากครรภ์ ทุกข์ที่สืบเนื่องมาจากผู้เกิด ทุกข์ของผู้เกิดที่เนื่องมาจากผู้อื่น ทุกข์ที่เกิดจากความพยายามของตน ทุกข์ที่เกิดจากความพยายามของผู้อื่น ความทุกข์กายความทุกข์ใจ ทุกข์ในสงสารทุกข์ที่เกิดจากความ แปรผันโรคทางตาโรคทางหู โรคทางจมูก โรคทางลิ้นโรคทางกายโรคศีรษะโรคหู โรคปากโรคฟัน โรคไอโรคหืดไข้หวัดไข้พิษ ไข้เสื่อมซึมโรคท้องเป็นลมสลบลงแดง จุกเสียดอหิวาตกโรคโรคเรื้อนฝีกรากมองคร่อลมบ้าหมู หิดเปื่อยหิดด้านหิดหูด โรคละลอกโรคดีซ่าน โรคดีกำเริบ โรคเบาหวานโรคเริมโรคพุพอง โรคริดสีดวงความเจ็บป่วยที่เกิดจากดีความเจ็บป่วยที่เกิดจากเสมหะ ความเจ็บป่วยที่เกิดจากลม ไข้สันนิบาตความเจ็บป่วยที่เกิดจากการเปลี่ยนฤดูความเจ็บป่วยที่เกิดจากการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถไม่ได้สัดส่วน ความเจ็บป่วยที่เกิดจากความเพียรเกินกำลัง ความเจ็บป่วยที่เกิดจากผลกรรม ความหนาวความร้อนความหิว ความกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ ทุกข์ที่เกิดจากสัมผัสแห่งเหลือบ ยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน ทุกข์เพราะมารดาตายทุกข์เพราะบิดาตายทุกข์เพราะพี่ชายน้องชายตาย ทุกข์เพราะพี่สาวน้องสาวตาย ทุกข์เพราะบุตรตายทุกข์เพราะธิดาตายทุกข์เพราะความพินาศของญาติ ทุกข์เพราะความเสียหายที่เกิดจากโรค ทุกข์เพราะโรค ทรัพย์พินาศ ทุกข์เพราะศีลวิบัติทุกข์เพราะทิฏฐิวิบัติ ความเกิดขึ้นแห่งธรรมเหล่าใดปรากฏในเบื้องต้น ความดับแห่งธรรมเหล่านั้น ย่อมปรากฏในเบื้องปลาย วิบากอาศัยกรรมกรรมก็อาศัยวิบาก รูปอาศัยนามนามก็อาศัยรูป นามรูปเป็นไปตามชาติชราติดตามพยาธิครอบงำมรณะย่ำยีตกอยู่ในความทุกข์ ไม่มีที่ต้านทานไม่มีที่หลีกเร้นไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่อาศัย เหล่านี้เรียกว่าทุกข์ ท่านเมตคูทูลถามถึง มูลเหตุต้นเหตุการเกิดขึ้นแดนเกิด สมุฏฐานอาหารอารมณ์ปัจจัย เหตุเกิดแห่งทุกข์เหล่านี้ว่าเกิดมาจากไหนหนอ คือเกิดมาจากไหนเกิดขึ้นจากไหน บังเกิดขึ้นจากไหน บังเกิดขึ้นจากไหนปรากฏจากไหน ได้แก่ มีอะไรเป็นต้นเหตุมีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิด คือขอทูลถามทูลขอทูลอาราธนา ทูลให้ทรงประกาศรวมความว่าทุกเหล่านี้เกิดมาจากไหนหนอ สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียง เท่านี้ ต่อไปก็นั่งกรรมฐานต่อ พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลายออก จากการนั่งกำหนด ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปโชโหมิ อนีโคโหมิ สุขีอัตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตานัง ปริหารันตุ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมา ใจแผ่ไปแล้วก็อุทิศไป เดี๋ยวพวกเรากราบพระรัตนตรัยจะได้แยกย้ายกัน ไปกำหนดต่อ
เตรียมตัวกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ กราบนิมนต์พระโยคาวจรกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยคีทุกท่านกราบพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ